ครับสวัสดีครับ นี่นะดูบรรยากาศนะครับ ที่หมายโกดัง หมายปิดนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะ ลับขอบฟ้านะครับ ดูนะ มีเพื่อนที่อยู่ในทีมนะฮะวันนี้ ลงเรือ ตกกลางเจ้าพระยาเลยครับวันนี้ นี่นะลงเรือตกกลางเจ้าพระยากันเลยวันนี้ ดิบฝั่งก็ลงเบ็ดไปเรียบร้อยแล้ว น้ำสวยครับ ไม่มีผักตบเลย ไม่มีผักตบชวาไม่มีผัก โล่งหมดเลยครับ รับนะครับพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าแล้ว นี่นะครับทำเลตกปลา ที่ทีม go inter ตกอยู่เป็นประจำนะฮะ แต่คนนอกตกไม่ได้จริงๆครับเขาห่วงห้ามครับ น้ำกำลังจะลงครับ เห็นไหมฮะนี่ก็คืออุปสรรค ที่เคยลงไปแล้วคุยให้ฟัง เห็นนะถ้าเล่นไม่ดีหรือล้างปลาไม่อยู่ก็โอกาสที่จะพันเสา สูงครับ ขาดกันมาเยอะครับ รับไปแล้วนะครับพระอาทิตย์ วันนี้ที่ลงเรือสาเหตุที่ลงคือว่าถ้าตกกลางแม่น้ำเจ้าพระยาโอกาสได้ตัวใหญ่ ค่อนข้างที่จะสูงครับช่วงนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวได้ปลาไงเดี๋ยวถ่ายดูครับ